สภาพบ้านเนี่ยดูดีมากเลยนะคะ สะอาดสะอ้านด้วย แล้วก็ดูร่มรื่นบริเวณต้นไม้เนี่ยปกคลุมตัวบ้านทำให้บ้านเนี่ยรู้สึกว่าเย็นมากเลยค่ะ ฝั่งนู้นก็มองเห็นเขานะคะ
จริงๆแล้วเห็นเขาน่าจะรอบบ้านเลยนะครับ
รอบบ้านเลยใช่ค่ะ เดี๋ยวมาดูด้านนี้นะคะ เห็นเขาชัดมากเลย เดี๋ยวตามซาซ่ามาค่ะ นี่เขาลูกช้างอยู่ทางด้านนี้เลยนะคะ
อ่ะอันนี้จะเป็นวิวเขาลูกช้างนะครับเขาลูกช้าง
ใช่สวยมากเห็น
ตอนนี้เราอยู่บนถนนเส้นธนรัตน์ช่วงกมสิบสี่นะครับ คุณอาซ่าวันนี้เรา ไปรีวิวอะไรครับ
วันนี้เราจะพาไปชมบ้านสวยๆค่ะ เนื้อที่สองไร่ครึ่งนะคะ
ครับเป็นบ้าน พื้นที่ค่อนข้างเยอะนะครับอยู่ในโซนของ ตำบลหมูสี ตอนนี้เราถึงกมสิบห้านะครับเราก็จะเลี้ยวซ้ายเพื่อเข้า
ค่ะ น้ำผุด
น้ำผุดนะครับโซนนี้เขาเรียกว่าโซนน้ำผุด ถนนที่วิ่งเข้าไปหาตัวบ้านที่เราจะเข้าไปชมวันนี้ ถือว่าดีเลยนะครับถนนดีตลอดเส้นทางเลยแล้วก็ ตัว บ้านเนี่ยอยู่ห่างจาก ถนนเส้นหลักเนี่ยกมสิบห้าน่าอยู่ประมาณสัก ห้าถึงหก กิโลนะครับอพอเราวิ่งผ่านมาถึงวัดท่าช้างนะครับ เลยวัดท่าช้างไปก็จะเจอสามแยกนะครับเราเลี้ยวขวา นะครับแล้วก็จากจุดที่วิ่งไปน่าจะประมาณสัก สองถึงสาม กิโลถึง ถึงบ้านนะครับ ทำเลก็ถือว่าดีนะครับสามารถใช้เส้นทางกม สิบห้าวิ่งเข้ามาหาตัวบ้านก็ได้หรือเราใช้เส้นทางกมยี่สิบสามตัดเข้าถนนเส้นสามศูนย์ห้าสองนะครับวิ่งมาประมาณสักช่วงกิโลเมตรที่สามที่สี่เนี่ย ก็มีทางเลี้ยวเข้ามา ตัวบ้านได้เช่นกันนะครับใช้ได้ทั้งสองเส้นทางเลย เราเข้ามาถึงตัวบ้านแล้วนะครับ
ตอนนี้ซาซ่าก็เข้ามาถึงที่บ้านแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปดูข้างบนบ้านกันนะคะตามซาซ่ามาค่ะ
ครับคุณอาซ่าเดี๋ยวเราขึ้นไปดูตัวบ้านก่อนนะครับแล้วหลังจากนั้นเนี่ยเราค่อยมาดูส่วนด้านนอกนะครับ
ค่ะ รอบๆด้านบ้านใช่ค่ะ
โอเคคุณอาซ่านำเลยครับ
ค่ะ เดี๋ยวตามซาซ่ามาเลยนะคะ สภาพบ้านเนี่ยดูดีมากเลยนะคะ สะอาดสะอ้านด้วย แล้วก็ดูร่มรื่นบริเวณต้นไม้เนี่ยปกคลุมตัวบ้านทำให้บ้านเนี่ยรู้สึกว่าเย็นมากเลยค่ะ
คุณอาซ่าครับบ้านหลังนี้กี่ห้องนอนกี่ห้องน้ำนะครับ
ค่ะ อ่าสามห้องนอนสามห้องน้ำนะคะ
สามห้องนอนสามห้องน้ำ
ใช่
เจ้าของเนี่ยอยากขาย อาจจะมีเรื่องของเฟอร์นิเจอร์บางตัวนะครับที่ต้องเก็บไว้แต่ส่วนใหญ่เนี่ยเฟอร์นิเจอร์เนี่ยก็ขายพร้อมตัวบ้านนะครับแต่
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ถ้าดูแล้วชอบเนี่ย ค่อยมาดูกันว่า เฟอร์นิเจอร์ตัวไหนเนี่ยที่เจ้าของบ้านจะขอเก็บไว้นะครับ
ค่ะ ค่ะ
คุณอาซ่านำเข้าไปดูตัวบ้านเลยครับ
ได้ค่ะ เดี๋ยวตามซาซ่ามาเลยนะคะ
ตอนนี้เราเข้ามาใน
อ่าเดี๋ยวเรามาดูฝั่งนี้ก่อนนะคะ ฝั่งขวามือของซาซ่าเนี่ยก็จะเป็นมีแบบสำหรับนั่งอ่านหนังสือก็ได้นะคะ จะมีชั้นหนังสือให้แบบนั่งเล่นหรือนั่งคุยกันอย่างนี้นะคะ
ครับ มุมนี้เป็นมุม อาจจะบอกว่าเป็นมุมพักผ่อนใช่ไหมครับคุณซาซ่า
ใช่ค่ะ ก็คือด้านนอกเนี่ยก็จะมองเห็นวิวนะคะ
ครับ
เห็นวิวด้านนอกด้วย
โอเค
ค่ะ
ตอนนี้ก็เป็นมุมอ่านหนังสือนะครับมุมพักผ่อนนะครับ
ค่ะ ใช่
อ่ะคุณซาซ่านำเลยครับ
ค่ะ แล้วก็มาดูอีกห้องนึงฝั่งด้านซ้ายนะคะ ก็จะเป็นเอ่ออันนี้ก็จะเป็นห้องเอ่อสำหรับรับแขกก็ได้ เป็นห้องนอนก็ได้นะคะ คือเขาจะมีห้องน้ำในตัวแล้วก็มีแอร์ด้วย
ครับ
ค่ะ
อันนี้ก็จะมองได้สองอย่างห้องทำงานก็ได้รับแขกก็ได้แต่ปัจจุบันนี้ก็คือเป็นห้องทำงานใช่ไหมครับ
ใช่ ใช่ค่ะ เอ่อเป็นห้องทำงานค่ะ
เดี๋ยวนะครับ
ใช่ค่ะ ก็คือมีแอร์นะคะ แล้วก็ห้องน้ำในตัว คือถ้ามีเพื่อนมาเยอะๆก็ทำห้องนี้เป็นห้องนอนก็ได้ค่ะ
ครับ
ค่ะ
โอเค
เดี๋ยวเรา
บ้านสิบปีนะครับก็ยังถือว่ายังดูแลดีอยู่นะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของโครงสร้างอะไรต่างๆก็ถือว่า
ใช่สะอาดสะอ้านมาก
อยู่ในสภาพที่สมบูรณ์มาก
ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นฝ้าข้างบนเนี่ยยังดูเหมือนบ้านใหม่ๆอยู่เลยนะคะ
ครับ
ค่ะ
บ้านสามห้องนอนสามห้องน้ำนะครับแล้วก็
เดี๋ยว ใช่ค่ะ
จัดตัวบ้านเนี่ยให้มี จุดกึ่งกลางของบ้านเนี่ยเป็นจุด
ค่ะ
เหมือนกับเป็น
นั่งเล่นกับ
community เล็กๆนะครับ
เออใช่สำหรับครอบครัวเลยนะคะ
เดี๋ยวผมแผ่นกล้องให้คุณผู้ชมดูก่อนว่า
ค่ะ
สภาพตัวบ้านเป็นอย่างไรบ้างนะครับ
นี่นะคะ เอ่อมีสำหรับนั่งดูทีวีกับครอบครัวนะคะ ก็จะมีตรงนี้เป็นโซฟาอย่างนี้ให้นั่งแบบดูทีวีนั่งคุยกันได้
ครับ คุณซาซ่าครับฝั่งนี้เป็นอะไรนะครับฝั่งนี้เป็น
ฝั่งนี้ก็จะเป็นครัวนะคะ
เป็นครัวใช่ไหมครับ
เป็นห้องทานข้าว อันนี้ก็จะเป็นครัวค่ะ เราไปดูห้องนอนกันนะคะ อืม อันนี้ก็ เป็นห้องนอนนะคะ ก็คือมีห้องน้ำครัวแล้วก็มีแอร์ด้วยค่ะ
ครับ
อันนี้ค่อนข้างที่จะเป็นห้องนอนที่ใหญ่นะคะ
อันนี้จะเป็นห้องห้อง master นะครับ master room
ค่ะ อืม
เราไปดูอีกมุมหนึ่งนะครับสามารถจุดนี้ก็สามารถที่จะออกไป
ชมวิวด้านนอกได้ด้วยนะคะ
อ่าเป็นระเบียงด้านนอกได้นะครับ
จะมีระเบียงให้ด้วย แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นห้องน้ำนะคะ
อ่ะฝั่งโน้นก็จะเป็นห้องน้ำ
ห้องน้ำแล้วก็ห้องแต่งตัวในตัวด้วยนะคะ
ครับ
ค่ะ
โอเคคุณซาซ่าเราไปดูอีกห้องนอนหนึ่งอีก อันนี้เป็นมุมห้องพระนะครับอยู่ตรงกลางบ้านนะครับก็สามารถที่จะสวดมนต์ไหว้พระได้เลยนะครับ
อันนี้นะคะมีห้องพระด้วย ใช่ค่ะ อ่าต่อไปอ๋อห้องนอนห้องที่สามนะคะ
ห้องนอนห้องที่สามนะครับ
ใช่ค่ะก็คือเป็น ห้องนอนบวกห้องน้ำแล้วก็มีแอร์ด้วย ทุกห้องมีแอร์หมดเลยค่ะ แล้วก็วิวด้านนอกเนี่ยก็สามารถที่จะมองเห็นวิวด้านนอกได้ด้วย
โอเค
ค่ะ
ครับ
ก็จะดูร่มรื่นเพราะว่าเอ่อต้นไม้เนี่ยบริเวณรอบบ้านเลยนะคะก็เลยทำให้บ้านรู้สึกเย็นมากไม่ร้อนค่ะ
คุณอาซ่าเราออกไปดูข้างนอกกัน
ค่ะ เดี๋ยวซาซ่าพาไปเดินดูบริเวณรอบนอกนะคะของตัวบ้านว่าจะร่มรื่นแค่ไหนนะคะ
ซาซ่าพาคุณผู้ชมเดินดูวิวรอบข้างหน่อยครับเป็นไงบ้าง
ได้ค่ะ จะเห็นว่าบริเวณรอบบ้านเนี่ยมีต้นไม้ปกคลุมดูร่มรื่นมากเลยนะคะฝั่งนู้นก็มองเห็นเขานะคะ
ครับ จริงๆแล้วเห็นเขาน่าจะรอบบ้านเลยนะครับ
รอบบ้านเลยใช่ค่ะ เดี๋ยวมาดูด้านนี้นะคะ เห็นเขาชัดมากเลย เดี๋ยวตามซาซ่ามาค่ะ นี่เขาลูกช้างอยู่ทางด้านนี้เลยนะคะ
อ่ะอันนี้จะเป็นวิวเขาลูกช้างนะครับเขาลูกช้าง
ใช่สวยมากเห็นชัดมากเลยนะคะ
จริงๆฝั่งนี้เห็นวิว อ่าครอบคลุมทั้งหมดนะครับน่าจะเป็นอ่า
ใช
หนึ่ งร้อยแปดสิบองศาเลย
ค่ะ
นะครับ
บ้านก็จะดูร่มรื่นมากเลยนะคะ เพราะว่า รอบๆเนี่ยมีแต่ต้นไม้ใหญ่ทั้งนั้นเลยนะคะ
ครับ ต้องบอกว่าเจ้าของบ้านนี่เป็นคนที่รักต้นไม้มาก
ค่ะ ใช่ค่ะ
นะครับแล้วก็ เอ่อต้องบอกว่าบ้านหลังนี้สร้างมาประมาณสักสิบปีนะครับแล้วก็ต้นไม้เนี่ยก็อายุใกล้เคียงกัน
ใช่ค่ะ
นะครับแล้วก็ทำให้ตัว บ้านเนี่ยปลูกต้นไม้ไว้เต็มเลยซึ่งก็เป็นข้อดีนะครับทำให้ตัวบ้านเขาเย็น
ใช
ครับเข้ามาอยู่ในบ้านเนี่ยแทบจะไม่ต้อง
่ ไม่ต้องเปิดแอร์เลยค่ะ
เอ่อ ไม่ต้องเปิดแอร์เลยนะครับถือว่า
ใช่ค่ะ
เอ่อเราซื้อบ้านแถมต้นไม้นะครับต้นไม้เยอะมากนะครับ คุณอาซ่าครับ
ค่ะ
ตัวบ้านเนี่ยกี่ห้องนอนกี่ห้องน้ำนะครับ
อ่าตัวบ้านเนี่ยสามห้องนอนค่ะสามห้องน้ำนะคะ
สามห้องนอนสามห้องน้ำบ้านสร้างมาประมาณสัก
ใช่ สิบปีได้แล้วค่ะ
สิบปี พื้นที่โดยรวมเนี่ยประมาณสักกี่ตารางเมตรครับ
อ๋อประมาณสี่ร้อยกว่าตารางเมตรนะคะ
ครับประมาณสี่ร้อยกว่าตารางเมตรเลย
ใช่ค่ะ
ซึ่งถือว่าเป็นบ้านหลังใหญ่มากนะครับ
ค่ะ
เอ่อตัวด้านบนเนี่ย ก็ก็คืออยู่ประมาณสักสามร้อยตารางเมตรแล้วก็ด้านล่างนี่ก็อยู่ประมาณสักร้อยกว่าตารางเมตรนะครับ
ใช่ค่ะ ร้อยกว่า ใช่ค่ะ
เดี๋ยวเราไปดูเดี๋ยวเราไปดูสภาพแวดล้อมด้านล่างไปดูสวนไปดูพื้นที่ด้านล่างกันนะครับเดี๋ยวคุณจะทราบนำเลยนะครับ
ใช่ค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะ
ครับ อ่ะคุณจะทราบพาเดินดูรอบบ้านหน่อยครับ
ใช่ค่ะ เดี๋ยวเราไปเดินดูรอบๆตัวบ้านกันนะคะ นี่ก็จะเป็นหน้าบ้านนะคะ ก็จะมีต้นไม้เอ่อปกคลุมอยู่หน้าบ้าน ซึ่งทำให้ตัวบ้านเนี่ยดูร่มรื่นแล้วก็เย็นสบายค่ะ
อ่าใช่ต้นไม้ใหญ่มากนะครับก็
ใช่
ต้นไม้ทุกต้นเนี่ยก็คือ อ่าเป็นการซื้อมาปลูกใหม่ทั้งหมดเลยนะครับแต่เนื่องจากว่าระยะเวลาเนี่ย
ใช่ค่ะ
ประมาณสักสิบปีนะครับต้นไม้ทุกต้นก็โตเต็มที่แล้วนะครับทำให้ตัวบ้านเนี่ยร่มรื่นนะครับร่มรื่นมาก
ค่ะ ใช่ แล้วก็ไม่ร้อนด้วย แล้วฝั่งนี้ก็เห็นเขาลูกช้างด้วยนะคะ
อ่ะฝั่งนี้จะเป็นวิวเขาลูกช้างนะครับฝั่ง
นี่ ด้านล่างก็เห็นวิวได้ชัด
อ่าขวามือของคุณซาซ่านะครับ
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวเราลองแพนให้คุณผู้ชมดู
ค่ะ
บ้านฝั่งนี้นะครับ
ค่ะ อันนี้เป็นด้านข้างของบ้านนะคะ ด้านหลังเนี่ยลมพัดเย็นสบายมากเลยนะคะ เหมือนเป็นช่องลมเลยอ่ะ
อ่ะจุดนี้นะครับก็คือ
ค่ะ
จะเป็นที่จอดรถอยู่หลังบ้านนะครับมีถนนวิ่งเข้ามาอ้อมเข้ามาหลังบ้านนะครับ
ใช่ค่ะ ค่ะ นะคะ ก็จัดสวนมาแล้ว แล้วก็จะมีบ่อด้วยนะคะ
ฝั่งนี้ก็จะเป็นสวนนะครับซึ่งก็
นี่ ใช่ค่ะ
จัดไว้อย่างดีนะครับอันนี้ก็จะเป็นบ่อน้ำกลางสวน
ค่ะ อันนี้มีบ่อปลาด้วยนะคะอันนี้มีปลาด้วยใช่ค่ะ
นะครับมีปลามีการเลี้ยงปลา แล้วก็จะมีซุ้มกาแฟเล็กๆนะครับคุณซ่านำเลยครับ
เออใช่แล้วก็จะมีซุ้มไว้สำหรับนั่ง เอ่อ จิบกาแฟ ช่วงเช้าๆนะคะ แล้วก็ให้อาหารปลาตอนช่วงเช้าๆหรือช่วงเย็นๆนะคะ
ตัวที่ดินเนี่ยก็สองไร่สองงานนะครับพื้นที่บ้านเนี่ยก็น่าอยู่ประมาณสักสองร้อยตารางวา
ค่ะ ค่ะ
อีกสองไร่เนี่ยเป็นพื้นที่สวนนะครับเพราะฉะนั้น
ใช่
บ้านหลังนี้มองได้หลายอย่างนะครับไม่ว่าเราจะมองเป็น บ้านหลังเกษียณ
ค่ะ
หรือเราอาจจะมาต่อยอดทางธุรกิจนะครับคุณอาซ่า
ค่ะ
ยังมีพื้นที่เหลืออีกประมาณสักเกือบเกือบสองไร่
เกือบเกือบสองไร่ใช
นะครับในการพัฒนา
่
ในการขึ้นโครงสร้างต่างๆนะครับ
ใช่ค่ะ
ร่มรื่นมากนะครับร่มรื่นมาก
ใช่ค่ะ ก็คือภายในนี่ภายในสวนเนี่ยตกแต่งไว้เรียบร้อยแล้ว เอ่อ สวยมากเลยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นด้านหน้าของตัวบ้านแล้วนะคะ คือมองเห็นวิวเขาใหญ่นี่ชัดมากเลยนะคะ
อันนี้เป็นวิวเขาใหญ่นะครับ
ใช่ค่ะ คือถนนผ่านหน้าบ้านเนี่ยเป็นถนนลาดยางนะคะ
ตัวสวนนี้ก็มีทั้ง เป็นไม้สวยงามเป็นไม้ประดับแล้วก็เป็น
ค่ะ ผลไม้
ผลไม้ด้วยนะครับก็มี่ทั้งลำไยมีทั้งมะม่วง
ใช ค่ะ
มีทั้งทุเรียนนะครับก็ได้ หลากหลายนะครับ
ใช่ใช่
อ่ะคุณซาซ่าสรุปให้คุณผู้ชมฟังดูครับว่า
ค่ะ ได้
ตัวที่ดินเนื้อที่เท่าไหร่เอกสารเป็นอะไร
ค่ะ ค่ะ
ตัวบ้านเนื้อที่เท่าไหร่นะครับ
ค่ะ
สร้างมากี่ปี
ค่ะ
แล้วราคาที่เจ้าของบ้านเปิดขายเนี่ยในราคาเท่าไหร่นะครับ
ได้ค่ะ ตัวบ้านนี้นะคะเอ่อเนื้อที่ทั้งหมดเนี่ยเป็นโฉนดนะคะโฉนดครุฑแดงเนื้อที่สองไร่สองงานนะคะเอ่อตัวบ้านเนี่ยประมาณสี่ร้อยตารางเมตรนะคะเอ่อสร้างมาแล้วประมาณสิบปีได้ค่ะ
กี่ห้องนอนกี่ห้องน้ำครับ
เอ่อสามห้องนอนสามห้องน้ำนะคะแล้วก็ด้านล่างเนี่ยก็จะมีห้องสำหรับคนสวนด้วย
สาม ครับผม
หรือไม่ก็เป็นของแม่บ้านก็มาอยู่ได้ค่ะ
ครับ บ้านสามห้องนอนสามห้องน้ำ
ค่ะ
พื้นที่ประมาณสี่ร้อยตารางเมตรนะครับ
อ่าใช่ค่ะ
เปิดเสนอขายในราคาเท่าไหร่ครับคุณซาซ่า
เอ่อยกแปลงนะคะ ยี่สิบเจ็ดจุดห้า ล้านค่ะ
ผู้ชมท่านใดสนใจผมแปะ ไอ ดี ไลน์คุณซาซ่าไว้
ได้ค่ะ
ลองติดต่อคุณซาซ่าเข้ามานะครับเพื่อเข้าชมบ้านนะครับ
ค่ะ ค่ะ
อี พี นี้เราขออนุญาตลาไปก่อนนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ค่ะ แล้วจบกันมานะคะสวัสดีค่ะแล้วเจอกันค่ะ